สวัสดีครับพ่อชัยครับ
มั่งคั่งร่ำรวยเด้อ FC พี่น้องเฮาครับผม
ครับ แล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมเขยอีสานใต้ครับ มาติดตามแนวทางความฝันโค้งสุดท้ายของพ่อชัยครับ ในงวดของวันที่ 16 พฤษภาคม 67 ครับท่านผู้ชม ในงวดที่ผ่านมาเลขของคุณพ่อชัยก็ถือว่าเข้า 3 ตัวเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ ออกทะเบียนรถของคุณพ่อเองครับท่านผู้ชม
ครับ
ครับ เดี๋ยวในงวดนี้เนาะครับ
ครับ
คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ 2 ที่ผมมาทำคลิปนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชม เดี๋ยวเรามาฟังความฝันด้วยกันครับว่าคุณพ่อชัยฝันว่ายังไงบ้างครับ ฝันที่พ่อสิมาเว้านี่คือพ่อฝันมื้อใดครับพ่อ
ฝันมื้อคืนวานนี่ล่ะก็ยังว่าอัน ไปเฮ็ดบุญนำผู้ตายแล้วนั่นล่ะเฮ็ดบุญใส่บาตรใส่พกหยาดน้ำทำบุญนำเพิ่นแล้วเพิ่นตายก็บ่ได้เว้ากันหยังก็แนวว่าอัน ลูกหลานไปมาหาแวเว้าคุยกันยามมื้อแลงบัดนี้ยามมื้อเช้าเขาก็ตายอะนะ
ครับ
ตายเขาก็ส่งไปโรงพยาบาลโรงหยังก็เอาศพกลับมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานแล้วหยังแล้วเบิดก็ บ่ได้ไปมาของแวะหยังดอกแค่ไปซอยซักอนิจจาทำบุญยามมื้อเช้าตักบาตรใส่พกให้มันครบ7มื้ออะนะ
ครับ
บัดนี้ลบมาเมื่อคืนวานผัดมาฝัน
อืม
คือฝันว่าเพิ่นถือป้ายอันที่อายุเพิ่นตายในรูปอ่ะนะ
ครับครับ
มาก็มาเว้ากัน ถามกันว่าสิเอาไปไส เพิ่นว่าบ่ได้เอาไปไสสิเอารูปนี้มาให้ไว้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานหานำแหน่เพิ่นว่า
ครับ
พอได้กุศลนำแหน่ ถือป้ายมาก็บ่เห็นเลขหยังแล้วก็เห็นแต่เลข11นี่แหล้ว ข้างหน้าเห็นตัวเดียวเมืองเกิงเลข11วันนี้อายุเพิ่นนั่น39ปี
อืม ครับ โอ้
นั่นล่ะ
ครับ
เลยว่าเอ๊ะมันสิเป็นจังไดน้อถือมาแนวนี้จักว่าหลานสิมาบอกเลขหรือว่าสิมาแนวใดก็บ่ฮู้ นั่นล่ะ เพราะว่าเลข11งวดก่อนก็ให้ไปแล้ว แต่นี่ก็ถือมาอีกมาให้เห็น
ครับ
มาก็เอามาใส่มือแล้วก็เว้าว่าอัน ให้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานหาหลานนำเด้อหลานบ่ได้มาบอก มาบอกมาลาได้บาดนี้ก็เอาป้ายมาให้ในมือมันก็อวยลบก็ไปเลย
อืม ครับ
ก็บ่มีหยังเจ้าของก็เบิ่งในป้ายก็เห็นเลขตัวนี้ เบิ่งเกิ่งจังซี่
ครับ
นี่คือเลข11ตัว8อายุเพิ่น39ปีก็เลยใส่ 839ครับ
ครับ
ตัวนี้เลข0นี่คือคนตาย
ครับ
ก็เลยใส่039อายุเพิ่น39ปี
คือกันไว้ให้
ครับผมกันไว้ให้ส่วนเลข6นี่36นี่คือกันเลขเก้ากันเอาไว้
ครับ ครับอย่ามันกลับหัวกลับหาง
บัดหามันหลุด แต่ก็ให้ซื้อกลับไปกลับมาจังซี่ล่ะซื้ออันนี้เอา
ครับ เลขหนึ่งสองตัวก็เลยหนึ่งสอง
เลข1 2ตัวก็11กับ12 11 12อ่ะนะ
อ๋อครับ ครับครับ
กันไว้
ครับโอเคครับ
ครับผม
ครับท่านผู้ชมครับคือคุณพ่อชัยเนี่ยฝันในรอบนี้เนาะพ่อเนาะ ฝันว่า ก็คือคุณพ่อพูดให้ฟังว่าก่อนที่คุณพ่อจะฝันเนาะ
ครับ
ได้ไปร่วมงานศพครับท่านผู้ชมไปร่วมงานศพของหลานชาย
ครับ แม่น
ครับ หลานชายนี่ตายไปเมื่อวันไหนพ่อวันก่อนหรือเปล่า
เอ๊ะมัน ตายได้ประมาณอาทิตย์นึงแล้วล่ะ
ครับ
อาทิตย์กว่าละ
อ๋อคืออาทิตย์หนึ่งแล้วพ่อก็ไปร่วมงานศพ
แม่นเฮ็ดเผาหยังแล้วเรียบร้อยเบิดซักทานหยังเรียบร้อยเบิดแล้วก็มาฝันมื้อคืนวาน
มาฝันเมื่อคืนนี่เนาะ
ครับผมคืนวาน
ครับ ครับ ฝันเมื่อคืนนี่ครับ คือหลานชายถือ ป้ายรูปของ
ผู้ตายรูปของคนตายครับผม
รูปเขาแม่นบ่ครับ ครับ มาหาครับ มาหาอยู่หม่องใดนะครับพ่อ
มาเฮือนนี่เลย
ครับมาตรงนี้เลยครับ
ครับ
บ้านเลขที่ของคุณพ่อชัยก็
301
301ครับ
ครับผม
บ่แน่ครับเลขนี้ มาดูอยู่ครับเวลาฝันเห็นเนาะพ่อเนาะ
ครับ แม่นแต่ก็ให้เฮาเน้นๆก็คือ39
ครับ
93 39อ่ะนะตัวเน้นๆกับ11นั่นล่ะครับผมซื้อเอา
ครับแม่น ครับ เที่ยนี้ครับเพิ่นถือป้ายมาถึงบ้านหลังนี้เนาะครับท่านผู้ชม
ครับ
แล้วก็เพิ่นก็ บอกคุณพ่อชัยว่าให้เฮ็ดบุญให้นำแน่ ครับ
ครับ
คือหลานมาล่าแม่นบ่ครับ
แม่นสิว่ามาลาก็แม่นหรือว่าสิมาบอกอีหยังจักอย่างก็แม่นเพราะว่าเอาป้ายมาให้แล้วก็
ครับ
บอกว่าเฮ็ดบุญเฮ็ดทานแม่นใส่มือพ่อก็รับเอาจังซี่ก็แนมเห็นเลขเบิ่งเกิ่งก็คือเลขตัวเดียวนี่แหละครับ
เอาใส่มือให้คุณพ่อใส่แม่นบ่ครับ ให้เก็บไว้
ครับผม
ครับเลข11
แม่น
กับ
แม่น
39ครับแล้วผู้ตายนี่เกิดวันที่
11ครับผม
11แล้วเลข8มาจากไสครับ
เลข8ก็คือที่จับเอาในป้ายนะจับก็เป็น8อันนะ839จับเอาป้าย
อ๋อ
ส่วนวันเกิดเราก็วันที่11 อายุ39ปี
ครับ อ๋อครับครับคือพอใส่เอาเลข8มาใส่ครับท่านผู้ชมครับแล้วก็มี039นำเนาะ
ครับผม แม่น
039นี่คือ
0ก็คือเลขผู้ตายมันเป็น0นะผี
ครับ
ครับผม
ตัวเลขก็สิมีอยู่ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมเพิ่นเอาป้ายเอารูปมาให้บอกง่ายๆคือเอารูปมาให้แล้วก็เพิ่นบอกว่าเวลาทำบุญก็ให้เอารูปนี้
แม่น ครับ แม่นเอารูปนี่เฮ็ดบุญหาอันเฮ็ดบุญหามันก็มีเหลืออยู่ใบเดียวเพิ่นว่าเพิ่นถือมาส่ง
มาโชว์ อืม
ผมก็อันโมทนาบุญโมทนาทานนำเพิ่นให้เพิ่นไปสู่สุคติภูมิหม้องอยู่ดีๆนั่นนะ
ครับ
ขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าไปก็สิได้สร้างน้ำทำบุญหาผู้ตายไปจังซี่นะ
ครับ
ครับ
อืม
นั่นล่ะเพราะว่ามันตายมันก็บ่ได้เว้าได้ปากหยังก็เว้านำกันดีๆยามมื้อเช้าก็ว่าตายนะ
ครับไอ้คนตายนี่ปกติแล้วสนิทกันกับพ่อบ่ครับ
ก็เป็น ลูกหลานร่วมโลกร่วมบ้านร่วมเมืองนี่ล่ะเพราะว่าพอไปเฮ็ดบุญสุนทานหม้องใดก็ได้พ้อกับอันสายบุญสายกุศลเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำกันนั่นน่ะก็เลยได้เว้าได้ปากหากัน ครับนั่นล่ะก็นับถือกัน
อืม ครับ
ครับ
เพื่ออาจจะ มาล่าคือว่าล่ะเนาะพ่อเนาะ
แม่น
เพราะว่าบางครั้งเพิ่นเข้าฝันคนอื่นบ่ได้เพิ่นก็มาเข้าฝันพ่อจังซี่ครับ
แม่น มันคันบุญกันอันส่งบ่ถึงกันบารมีบ่ฮอดกันก็เว้ากันบ่ได้ได้ม่วนจังซี่
แม่น
เพราะว่าบุญกุศลบารมีฮอดกันจังสิสื่อสารฮอดกันได้อะนะ
ครับ
ครับผม
อืมครับครับโอเคเนาะพ่อเนาะ
ครับก็ฝากให้
ครับ
FC เด้อให้ซื้อเอานั่นล่ะลองซื้อเบิ่งเพราะว่ามันเป็นแนวทางเป็นความฝันเอาแน่เอานอนบ่ได้กับความฝัน ครับมันก็บ่แน่นะครับแต่ก็ให้เน้นๆเอานั่นล่ะคือผมบอกนั่นล่ะ
ครับ
ครับผม
ในรูปที่เพิ่นถือมานี่พ่อเห็นชัดเจนบ่ครับ
เห็นชัดเจนครับวันที่11อายุเพิ่น39ปีครับผม
เขาเขียนไว้เลย
แม่นเห็นเท่านั้นนะครับ8 นี่คือผมเอามาใส่เอา
อ๋อ ครับครับ
ครับเอา8มาใส่เอาก็อย่าลืม
เพราะว่าปกติแล้วถ้าเป็นรูปเนาะพ่อ
ครับ
ถ้าเพิ่นที่เขาเอาตั้งหน้าศพเนาะเขาสิเขียนว่า
แม่น
วันเกิดแล้วก็วันตายเนาะ
ครับ แม่น
ครับแต่อันนี้พ่อเห็นแต่วันเกิด
เห็นแต่วันที่11กับอายุ 39ก็แค่นั้น
กับอายุครับ โอเคครับพ่อ ครับท่านผู้ชมครับตัวเลขเนาะครับก็จะมี839ครับแล้วก็ให้ระวัง836เนาะพ่อเนาะครับ
แม่น
แล้วก็มี039ครับคุณพ่อชัยเอา0มาใส่ครับก็คือ039ครับให้ระวัง036ไปด้วยครับ
แม่น ครับ ครับ
แล้วก็เลขที่เห็นก็คือ11ครับท่านผู้ชมให้กัน12ไว้ด้วยครับ
ครับ แม่น
ครับแต่ที่เน้นๆให้ก็คือ839กับ 11ครับ
แม่น ครับ
ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับ
ครับ
สำหรับ ตัวเลขเพิ่มเติมเข้ามาก็คือ เป็น ตัวเลขที่คุณพ่อคิดว่าน่าจะมา
ครับ
ก็เลยเอามาให้ท่านผู้ชมดูเพื่อเป็นแนวทางครับ
ครับ
โอเคครับก็มีแค่นี้ครับท่านผู้ชมครับทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นเพียงแนวทางครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
ครับผม ครับ
ผมเขยอีสานใต้ก็ขอขอบคุณคุณพ่อชัยมากๆครับที่ได้มาเล่าแนวทางให้ฟังอีกครั้งหนึ่งในโค้งสุดท้ายนี้ครับ
ครับ
ขอให้เลขของคุณพ่อเข้าตรงๆครับ แตก3ตัวอีกเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับครับขอบคุณหลายๆครับพ่อขอบคุณครับ
ก็ให้พี่น้อง FC ร่ำรวยสุขุสุขคนเด้อวิทย์หนี้วิทย์สินเหลือกินเหลือใช้เด้อสา
สาธุ